เพราะวัดคือจุดศูนย์กลางของผู้คนที่จะมาร่วมสืบสานวิถีวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ และเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา วัดโพธิ์กระสังข์ ซึ่งเป็นชุมชนชาวกวยตำบลโพธิ์กระสังข์ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ได้มีกำหนดรับตราตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่ แทนตำแหน่งที่ว่างลง ที่วัดกันทรอมใต้ ตำบลกันทรอม อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีพระพรหมวชิโรดม เจ้าคณะภาค 10 เป็นประธานมอบ ในวาระการแต่งตั้งรองเจ้าคณะอำเภอขุนหาญ เจ้าคณะตำบลกันทรอม และเจ้าอาวาสวัดอีก 4 แห่ง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ พระอธิการสุริยา ญาณสุทโธ ผู้ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดโพธิ์กระสังข์อย่างเป็นทางการ
พระอธิการสุริยา ญาณสุทโธ เจ้าอาวาสวัดโพธิ์กระสังข์
โถแทก็เอออึงโรจีกลงเฮยงี้แน่ เออแทเออกุณะ นึงชนิดคันเออแฮก เออบุญเจ้าอาวาสก็เออโรจีกุณะกุไดเฮย ไอออก็มาสอบเนาะ บุญเจ้าอาวาสทำไม
ประทับใจให้เนาะ กวยจีทุกอันนะ ทุกตำบลนะที่เนาะจีรับเนาะ เจ้าอาวาสของเนา ก็ประทับใจเฮ้ย เปิดทกแทเนานะ อยากจะเปิดนะว่าบุญเปิดหูเปิดตาเนาะ
โดยในช่วงบ่าย ขบวนแห่อันยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวกวยสังกัดวัดโพธิ์กระสังข์ ได้จัดรถประดับประดาตกแต่งอย่างสวยงาม ขบวนแห่ยาวหลายกิโลเมตร เคลื่อนไปตามเส้นทางผ่านทั้ง 4 หมู่บ้านอย่างพร้อมเพรียง เสียงชื่นชมยินดีและอาหารเครื่องดื่มระหว่างทาง ที่ถูกเตรียมไว้เป็นทานให้กับผู้คนที่ร่วมขบวนแห่ สร้างบรรยากาศแห่งความสุข ปีติ และศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง
อบอุ่นโจตลอดทางว่า สมให้ เกิดมาจอยโดโจ กวยก็กลง กระเตาก็กระเตา แต่ก็ไอ้ก็สะออบประหอมโจ สดกะนาโจ เกิดเดือกง่อย เกิดเดือกน้ำส้ม เดือกดีโด เดือกปลาง่อยโจสดกะนา
รู้สึกไปปลาบปลื้มยินดี <laughs> ปลาบปลื้มยินดีในงานวันนี้สำเร็จบืนนะ พอไปโชแทให้เกิดความสามัคคีจอยโด หลายๆ อย่าง ตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่หมู่ไฮเคยปฏิบัติโจ <laughs> บ่กัดแกดมาแน่ก็กวยดง อันนี้โทแทให้ดงกละขนาดนี้
นี่ก็เออให้นี่ ให้เปิ้นรับตราตั้ง ใบตราตั้งแล้ว แล้วก็เออ เปิ้นเจ้าอาวาสใหม่แล้วก็โจรวมโดพัฒนา อันเสาะแสโจจุมคณะก็ได้โจ ว่าบุญว่าเตือน อันเจริญจีก้าวหน้าจีไปได้ อันน่ะปอบสามใจหมดโจที่วิธีแน่เด้อ อันจีหลอกจีง่ายให้ อันน่ะซ้ำกับหมดโจ
ก็ไงแน่ก็สังเกตบืนไปเถาะแทมให้เนาก็ลอจะปลมดูกละผิดปกติเนาะ ก็ยินดีอะไรที่บารมีหลวงพ่อเถาะให้นะ รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจอะไร <laughs> ค่ะ คาดหวังไปเยาวชนรุ่นใหม่ก็นังบืนจะร่วม หมดกะดีเถาะให้กละซอเนาะ พอไป แล้วก็แต่กวยเฒ่าวัยรุ่นก็ไอ้ห่างเหินกะดีจีนะ ก็อยากอันวัยรุ่นหมดโจตะไม พอไปหลวงพ่อให้ก็กวยรุ่นใหม่ไฟแรงเนาะ ก็เพื่อไอ้นังชักชวนวัยรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่แบบหมดโจกะดีมาให้บืนนะ
ทำให้ก็นะเดลเฮยนู้ มาให้พูดกะวัดกะวา นะเดลเหมือนเดิมเฮ้ย วันพระก็คือนะเดลเฮ้ย เกิดงานมาก็ โว้ โดนกวยคือโจนะเนาะ วันนะ เกิดแวะบืนก็ตาบ่เฮ้ย ปลึงวอดอแล้ว แม่นเนาะ ดิ่งไปเกิดงานก็ดี ปลึงวอดอแล้ว บืนวอลงทานหนึ่งเนาไงแน่ เลยไปบืนเจียตุหนึ่งเนา วอหนึ่งเฮ้ย วอข้าวเหนียวทุเรียนหนึ่งอำเฮ้ย สมีดอย สมีดอยดีบ ดอยอยู่ว่าตามโลที่ 3 ตัว
จอยโดกึด จอยโดเสีย จอยโดพัฒนาจีบนาอันเจริญให้ก็โวนโดแอออนู้ ก็แต่ให้ อันน่ะพอประซ้ำก็บ่ แอออไอ้หมดก็ดี บนน่ะอันนี้เจริญก้าวหน้าจีเมะก็ จอยโดให้ก็แต่ให้วอมลาก็ โวนโดออซ้ำๆ ก็จอยโดไอ้จี อันไอ้เจริญพัฒนานังโดจี
ก็ขอขอบคุณนะครับ เถาะแทมให้ แซมทรายเถาะแทมให้ สังกัดกะดีมให้ ที่บืนความร่วมมือดอ พร้อมเพรียงดอ สามัคคีดอ นะครับ ก็บืนจอยทะนุบำรุงพระพุทธศาสนาวัดกะดีโทปูมให้อันเจริญรุ่งเรืองต่อจี อันระบือลือซาต่อจี อันกวยดิ่ง อันเจ้าอาวาสมให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงต่อจี
พิธีมอบตราตั้งเจ้าอาวาสวัดโพธิ์กระสังข์ครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงพิธีทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นการรวมพลังของพี่น้องชาวกวยทั้งสี่หมู่บ้าน ที่ร่วมกันประกาศศรัทธา ความเป็นหนึ่งเดียว และเจตนารมณ์ที่จะร่วมกันดูแลพัฒนาวัดของพวกเรา ให้เป็นศูนย์กลางจิตใจของชุมชนอย่างแท้จริง ภายใต้ผู้นำสงฆ์รุ่นใหม่ ที่ทั้งชาวบ้านและพระสังฆาธิการต่างฝากความหวังไว้บนเส้นทางแห่งศรัทธานี้
ส่วนงานฉลองที่จะต้องดูความพร้อมของญาติโยมไปอย่างแนวแคร่ แนวไฟ ผู้มือไฟท่อ แล้วก็สตางค์ไฟท่อ มือปีนสตางค์ตัวเดียวตัวมือ